FiiO ได้ทำการเปิดตัว FiiO คิว สิบเอ็ด ชุด DAC Amp รุ่นล่าสุด หน้าตาหลักหมื่นราคาหลักพัน ตอบโจทย์สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการฟังเพลงที่เชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์และมือถือ ถึงแม้จะเป็น DAC Amp ตัวเล็ก ก็มีกำลังขับมหาศาลขับได้ยัน Headphone Full Size และรองรับการฟังเพลงระดับ Hi-Res Audio สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai วันนี้เรามาทำความรู้จักกับ FiiO คิว สิบเอ็ด ชุด DAC Amp ซีรีส์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม โดย คิว สิบเอ็ด จะถูกจัดอยู่ในซีรีส์ DAC Amp ชุดเริ่มต้นของทาง FiiO ที่มาพร้อมกับชิป DAC ตัว gen ใหม่ของ Cirrus Logic ในรหัส ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด ที่ถูกออกแบบให้มีขนาดเล็กและประหยัดพลังงาน แต่ถึงแบบนั้นกำลังขับของ ซี เอส สี่สามหนึ่งเก้าแปด ก็ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียว เพราะสามารถรองรับหูฟังที่มีกำลังขับสูงๆได้ ไม่ว่าจะเป็น In-Ear Earbud หูฟังแบบทั่วไปจนไปถึง Full Size Headphone โดยมีค่า Impedance สูงถึงระดับ หกร้อย โอห์ม ช่วง dynamic มีแรงขับถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เดซิเบลเลยทีเดียว แถมยังมีอัตราความผิดเพี้ยนของเสียงที่น้อยที่สุด ถือได้ว่าเป็นชุด DAC Amp ที่ไม่ได้เล็กตามขนาดเลยจริงๆ ในส่วนของภาค DAC เองก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน รองรับการถอดสัญญาณระดับ พี ซี เอ็ม สามร้อยแปดสิบห้า กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต และ ดี เอส ดี สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบหก แถมยังปรับ gain Low และ High ได้ สอง ระดับ พร้อมเชื่อมต่อเข้ากับอุปกรณ์ด้วย ยู เอส บี ซี ที่จะทำหน้าที่เป็น ยู เอส บี DAC ได้อีกด้วยในส่วนของการออกแบบตัวเครื่อง FiiO คิว สิบเอ็ด ตัว body ขึ้นรูปด้วยวัสดุโลหะ บริเวณตรงกลางตัวเครื่องเป็นวัสดุพลาสติกใส สกรีนโลโก้ FiiO แบบใหม่ล่าสุด ด้านล่างระบุรองรับ Hi-Res Audio เมื่อทำการเปิดเครื่องจะมีไฟแสดงชิป DAC ด้านในของตัวเครื่องอย่างสวยงาม ด้านบนของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของแผงควบคุมการใช้งานที่จะประกอบด้วยช่องสัญญาณหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร และช่องแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร มาพร้อมสวิตช์ปรับ gain Low และ High และปุ่มเพิ่มลดเสียงที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดปิดเครื่องในปุ่มเดียวกัน ด้านล่างของตัวเครื่องจะเป็นในส่วนของช่อง ยู เอส บี Type C ที่จะรองรับการชาร์จและการใช้งาน ยู เอส บี DAC และยังมี แอล อี ดี แสดงสถานะการใช้งาน ได้เวลาแกะกล่อง FiiO คิว สิบเอ็ด กันแล้ว มาดูกันครับว่าทาง FiiO ได้ให้อุปกรณ์อะไรมาในกล่องกันบ้าง ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเราไปดูด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นมาเริ่มต้นที่ตัวแพ็กเกจกล่องกันก่อนนะครับ โดยตัวแพ็กเกจกล่องของ FiiO คิว สิบเอ็ด เป็นกล่องกระดาษแข็งสีมันวาวสะท้อนแสง ดูทันสมัย ด้านหน้าสกรีนรูปตัวเครื่อง FiiO คิว สิบเอ็ด ด้านหลังกล่องจะบอกในส่วนรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของ FiiO คิว สิบเอ็ด ได้เวลามาแกะกล่องด้านในกันแล้ว มาดูกันครับว่าด้านในมีอะไรกันบ้าง เมื่อเราเปิดกล่องออกมาเราก็จะพบกับ FiiO คิว สิบเอ็ด อยู่ด้านใน เมื่อลองได้จับตัวเครื่อง ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบา ขนาดพอดีมือ ถือได้ว่าพกพาได้สะดวกเลยทีเดียว ตัวเครื่องเป็นวัสดุโลหะ ตรงกลางมีแถบพลาสติก สกรีนโลโก้ FiiO ตรงกลางของตัวเครื่องจะโชว์ชิป DAC ซี เอส สี่ สามหนึ่งเก้าแปด อยู่ด้านใน และมีไฟ แอล อี ดี ประกอบเมื่อเปิดใช้งาน ในส่วนของแผงควบคุมด้านบน ก็จะมีช่องเสียบหูฟังขนาด สามจุดห้า มิลลิเมตร และแบบ balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตร สวิตช์ปรับค่า gain Low และ High และปุ่มเพิ่มลดเสียงที่ทำหน้าที่เป็นสวิตช์เปิดปิดในตัวเดียวกัน ด้านล่างของตัวเครื่องจะเป็นช่อง ยู เอส บี C ที่จะทำหน้าที่ในส่วนของ ยู เอส บี แดก และชาร์จไฟตัวเครื่อง รวมไปถึงไฟแสดงสถานะ แอล อี ดี มาดูในส่วนของอุปกรณ์อื่นๆกันบ้างนะครับ ก็จะมีแผ่นยางรองกันรอยของตัวเครื่อง แถมมาให้ หนึ่ง แผ่น และชุดยางสำหรับรัดตัวเครื่องอีก หนึ่ง ชุด สาย ยู เอส บี C to Type C สาย Type C to Lightning สำหรับอุปกรณ์ Apple และสาย ยู เอส บี Type C to Type A สำหรับต่อคอมพิวเตอร์ และคู่มือการใช้งาน และนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดของ FiiO คิว สิบเอ็ด แต่ต้องขอแจ้งเพื่อนๆไว้ก่อนว่า อุปกรณ์ดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับล็อตการผลิตณเวลานั้น จากที่ได้ลองทำการเชื่อมต่อจากอุปกรณ์หลายๆแบบนะครับ ก็จะเป็นเชื่อมต่อผ่านสมาร์ทโฟน ทั้งในฝั่งของ Android และอุปกรณ์ Apple รวมถึงเชื่อมต่อผ่านคอมพิวเตอร์ในรูปแบบ ยู เอส บี แดก โดยใช้โปรแกรมฟังเพลงไม่ว่าจะเป็น iTunes Apple Music YouTube ผ่านทางชุดหูฟังที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Earbud และชุดหูฟัง Headphone Full Size ก็สามารถขับเสียงออกมาได้อย่างละเอียด มีความชัดเจนมากขึ้นกว่าการเสียบหูฟังโดยตรง ยิ่งถ้าได้ลองเสียบกับช่อง balance สี่จุดสี่ มิลลิเมตรแล้ว ยิ่งจะทำให้คุณภาพเสียงและรายละเอียดเสียง มีความสมดุลและเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ในส่วนของแนวเสียง FiiO คิว สิบเอ็ด นะครับ ย่านเบส เนื้อเบสมีความกระชับ Impact แรงปะทะดี เนื้อเบสนุ่ม มีความกระชับ เสียงกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ โดยเฉพาะแนวเพลงที่เน้นเนื้อเบส จะให้จังหวะที่สนุก ไม่รบเร้าจนรู้สึกอึดอัด ในย่านเสียงแหลมให้ละเอียดที่ดีลากไปได้ไกล แหลมมีความมน แถมยังเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆและขับออกมาได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะเวลาฟังกับช่องสัญญาณ balance สี่จุดสี่ ยิ่งจะให้รายละเอียดที่ชัดเจน ไม่ว่าจะใช้งานในชุดหูฟังแบบ earbud หรือ Full Size Headphone FiiO คิว สิบเอ็ด ก็สามารถขับรายละเอียดของเสียงแหลมออกมาได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว ในด้านเสียงร้องมีความอิ่มอุ่น เสียงร้องนำให้ความรู้สึกโปร่งใสเป็นธรรมชาติ ทางด้านเวทีเสียงมีความกว้างมากกว่าความลึก และให้มิติเสียงในแต่ละย่านถูกปรับให้มีความสมดุลลงตัวอย่างเป็นธรรมชาติ จากที่ได้ลองฟังกับ earbud อย่าง Uin พี เค หนึ่ง ซึ่งเป็นหูฟัง earbud ที่ขับยากรุ่นหนึ่ง เมื่อได้ใช้ร่วมกับ FiiO คิว สิบเอ็ด ก็สามารถดึงรายละเอียดในเสียงของย่านร้องและย่านแหลมออกมาได้ดีเลยทีเดียว โดยเฉพาะแนวเพลงเสียงร้องผสานอย่างเพลงจีนหรือ อาร์ แอนด์ บี ก็ขับรายละเอียดออกมาได้ครบอย่างลงตัว ในด้านการใช้งานร่วมกับชุดหูฟัง Headphone Full Size โดยผมใช้ชุดหูฟัง Sendy Audio Eva Pana Magnetic ชุดหูฟัง Headphone Full Size ที่ใช้ Driver Planar Magnetic ที่มีกำลังขับที่สูง จำเป็นต้องใช้แอมป์ในการขับ เมื่อได้ลองใช้งานในส่วนของสายสัญญาณแบบ สี่จุดสี่ balance ทำให้รู้สึกถึงคุณภาพเสียงและรายละเอียดของชุดหูฟังที่ขับออกมาได้อย่างสุดในทุกย่านได้อย่างลงตัว ซึ่งทำให้ผมรู้สึกว่า FiiO คิว สิบเอ็ด เป็นชุด DAC Amp ที่ไม่ได้เล็กตามขนาด ด้วยกำลังขับขนาดนี้ยังสามารถขับชุดหูฟัง Headphone Full Size ได้แบบสบายๆ ในราคาเบาๆสบายกระเป๋า เมื่อเทียบกับ DAC/AMP รุ่นอื่นๆ ใน rate ราคาที่เท่ากัน แล้วตอนนี้ FiiO Q สิบเอ็ด ของแท้ประกันศูนย์ไทยได้มีจำหน่ายแล้วที่ Holysai dot com ในราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท สามารถสั่งซื้อโดยตรงได้ที่ Line at FiiO และช่องทาง inbox Facebook ที่เพจหูฟัง เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการรีวิว FiiO Q สิบเอ็ด ในครั้งนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง ฝากคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ พบกันใหม่ในเทปรีวิวครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ